สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคลิปอัปเดตตัวรถนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีตัวรถ SUV หรือว่ารถครอบครัวนะฮะ7ที่นั่งนะครับแล้วก็ตัวรถกระบะตัวสูงตัวเตี้ยขับ 2 ขับ 4 นะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกสรรได้ล่างมากมายนะครับคันไหนถูกใจเพิ่มเติมยังไง ก็เข้าไปดูเต็มได้ที่รีวิวที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะฮะช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถครอบครัวที่ได้รับความนิยมนะฮะคันแรกกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ 2.5 ตัว V นะครับ 2.5 ตัว V นะฮะ Fortuner ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าแชมป์นะครับคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะเห็นเป็น minor change หรือว่าตัวโฉมหน้าปัจจุบันที่เราเห็นกันตามท้องถนนทุกวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2014 นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะเรียกกันแบบบ้านๆแบบนี้ดีกว่านะฮะ 2.5 ตัว V จะมี 2 แบบนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เป็น Midnight Shine นะครับหรือว่าภายในดำนะครับสำหรับวันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานนะฮะรถปี 2014 นะครับถ้าเกิดเราถามว่าเฮ้ยรถครอบครัวเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยด้วยรถอะไรดีนะครับถ้าเกิดเราไม่เริ่มจากพวกมินิแวนนะครับอยากจะเอามาเป็นพวกรถแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย Fortuner แนะนำนะครับ Fortuner อันนี้ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.5V ปี 2014 นะครับเป็นตัว Midnight Shine นะฮะสีบรอนซ์ทองนะครับก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสกู๊ปดักลมนะครับแล้วก็ตัวของแต่งที่ตรงนี้เราใส่เพิ่มเติมให้สำหรับคุณลูกค้านะครับนั่นคือเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตท้ายก็จะมี daytime running light นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้พร้อมเลยนะครับในส่วนของราคาเนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับย้ำอีกรอบนึงครับ 759,000 บาทนะครับรถปี 2014 นะฮะคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถครอบครัวนะครับหรือว่าต้องการเป็นตัว 2.5 เลยบางทีเนี่ย 3,000 ก็มีคนถามหาเยอะนะครับแต่ว่า 2.5 ก็มีไม่น้อยแพ้กันเลยนะครับ 2.5 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของตัวแบรนด์ Isuzu บ้างนะครับ Isuzu Mu X นะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะสุดพิเศษหน่อยนะครับนั่นคือเป็นตัวท็อปเลยนะครับเครื่อง 3,000 ตัวท็อปขับ 4 นะฮะออปชั่นมีให้ครบเลยนะครับส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะฮะปี 2014 นะครับสำหรับคันนี้ราคาก็อยู่ที่ 779,000 บาทนะครับ 779,000 บาทนะฮะสีดำนะครับเราก็จะมีชุดแต่งของตัว Mu X แท้ตรงรุ่นให้นะครับ Use for Mu X นะฮะทั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวสครับแผ่นเพจด้านท้ายนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการดู รีวิวเต็มของ m ิ X 3000 ขับ 4 คันนี้นะครับไปดูได้ที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะมาเป็นคลิปอัปเดตตัวรถให้คุณลูกค้าดูนะครับถ้าเกิดคันไหนดูแล้วถูกใจคันไหนดูแล้วโดนใจนะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับรถใหญ่แบบนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้ท่วมนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็นมินิแวนทางนี้กันสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวมินิแวนเนี่ยนะฮะที่ร้านก็จะมีเป็นตัว Innova นะครับ Innova ก็จะเป็นคันนี้เลยนะฮะ Innova 2.0 ตัว G นะครับรถปี 2014 นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินนะครับมินิแวนที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับทำไมถึงต้องเรียกว่าเป็นมินิแวนนะครับเพราะว่าตัวทรงรถเนี่ยมันคล้ายกับพวกรถตู้นะครับแต่ว่ามันเป็น7ที่นั่งนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนตัวแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้เดิมๆโรงงานนะครับสีเทาเดิมนะฮะแต่ว่าคันนี้เรามีของแต่งให้ด้วยอีกเช่นกันนะครับนั่นคือเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวรถสีเทานะครับปี 2014 ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงนะครับ 499,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนอยู่แล้วผ่อนสบายนะฮะได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับอินโนวาถ้าเกิดรถครอบครัวมันมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น SUV เนี่ยมันจะเป็นพวกแบบพวก CRV อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ PPV เนี่ยก็จะเป็นพวก7ที่นั่งนะครับพวกนี้ก็จะเป็น7ที่นั่งเหมือนกันแต่ว่าอันจะขอเรียกว่าเป็นแบบพวกมินิแวนอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับเรียกง่ายดีจำง่ายดีด้วยนะครับ 499,000 บาทนะครับวันนี้คุณลูกค้าก็ลองมาดูได้ถ้าเกิดเรามีครอบครัวใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอานะครับหรือว่าลูกเล็กเด็กแดงที่ต้องการพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยที่ขนาดกว้างนะครับก็จะขอแนะนำเป็นตัวรถพวกนี้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรถครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบะตัวสูงขับ2ขับ4กันครับไป โอเคนะครับเรามาเข้าสู่โซนกระบะตัวสูงกันบ้างนะครับเราจะเริ่มคันแรกที่คันนี้เลยนะฮะ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว L นะครับรถปี 2017 นะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัว Highlander 4 ประตูนะครับได้รับความนิยมเยอะนะฮะในเรื่องของการแต่งรูปลักษณ์โฉมดีไซน์อะไรต่างๆนะครับคันนี้ปี 2017 นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับสวยเลยนะฮะคันนี้เราก็ทำให้เหมือนเป็นตัวแบบยีราฟเลยนะครับเพราะว่าใส่เป็นล้อแม็ก TE 37แล้วนะครับแล้วก็เป็นพวกแบบยาง SUV อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้จัดทรงเพิ่มเติมยังไงอันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นมิตซูนะครับมิตซูเนี่ยนะฮะที่ร้านเราก็จะเป็นตัว All New Titan นะฮะ 2.4 m y w a k Diesel นะครับพวกนี้เป็น 2.4 ที่เป็น m y w a k Diesel นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2016 นะฮะ 2.4 GLS นะครับ 2.4 GLS คันนี้เนี่ยเป็นตัว 4 ประตูที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะฮะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับมันย้ำอีกรอบนึงนะครับ 559,000 บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยเช่นกันครับผมโอเคคราวนี้เนี่ยโหตัวท็อปแล้วก็หายากเลยนะครับคันนี้ยินดีที่จะนำเสนอคุณลูกค้าเลยนะครับมาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะฮะ 2.4 ตัว E นะครับไม่ใช่ E ธรรมดานะฮะมันเป็นตัว E พัทนะครับ E พัทนี่ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับแต่ว่า E พัทคันนี้เนี่ยเป็นตัวเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้อนะครับหายากมากนะฮะในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นหน้าแบบนี้เนี่ยกันน้อยมากนะครับเพราะนี่คือตัวที่เป็นหน้า A3 นะครับเป็นตัวหน้าก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Rocco นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Rocco นะครับก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกอะไรงี้มีมาให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถปี 2017สำหรับคันนี้นะฮะราคาก็อยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ 2.4 E Plus นะฮะขับเคลื่อน4ล้อปี 2017 นะครับสวยมากนะฮะหายากแล้วนะฮะตัว E Plus ที่เป็นโฉมหน้า A3 แบบนี้นะครับ E Plus นี่ก็มันจะเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตัวรองท็อปแล้วนะฮะแต่ว่าในส่วนของตัวออปชั่นอะไรเงี้ยยังไม่มี Navigator อย่างเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยก็มาให้ครบเลยนะครับ 4x4 ของ Toyota นะครับหรือว่าตัว Revo คันนี้นะฮะดีอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือมีตัว diff lock ไฟฟ้ามาให้จากโรงงานเลยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นเป็นในส่วนของตัวแถวด้านหน้านิดนึงนะครับแต่ว่ายังไม่มีหมดแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคันถัดไปกันดีกว่าครับไปโอเคนะครับเรามาดู Revo อีกสักคันหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Hilux Revo นะฮะ 2.4 ตัว E Auto นะครับรถปี 2015 นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยที่คุณลูกค้าเห็นแตกต่างนั่นคือใน2ตัวกระจังหน้านะครับเราเปลี่ยนเป็นใส่เป็นหน้า Rocco ให้แล้วเรียบร้อยสวยมากนะครับบางทีเนี่ยรีโวเนี่ยมันเป็นบล็อกเดียวกันหมดนะครับยิ่งเกิดเป็นพวกรถตัวสูงอะไรเงี้ยโอ้โหอัปเกรดของแต่งเพียบนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2015 เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ 2.4 ตัว E นะฮะราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ด้วยเช่นกันนะฮะเยอะนะครับตรงนี้เรามีคุณลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะครับถ้าเกิดใครเน้นหรือว่าชอบในส่วนของตัวเกียร์ออโต้เราก็มีรองรับให้นะครับถัดมาอีกคันนึงนะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Mitsubishi Triton นะครับ 2.4 GLX นะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัว m y w a k Diesel นะครับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัว cab นะฮะแต่ว่าเป็นตัว cab ตัวสูงนะครับ cab ตัวสูงนะฮะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ 479,000 บาท นะครับมิตซูนี่เรามีให้คุณลูกค้าเลือก2คันก็คือจะเป็นตัว cab ที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็4ประตูที่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ตัวสูงอีกคันนึงโอ้โหคันนี้หล่อมากนะครับอันนี้คือรถปี 2019 นะครับ 2.4 J Plus นะฮะเป็นตัว Prerunner 4 ประตูนะครับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 599,000 บาทนะครับในส่วนของตัวรถกระบะที่เราดูมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับทุกๆคันเนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับของแต่งครบเป็นตัวท็อปตัวรองท็อปนะฮะอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับคุณลูกค้าดูคันมาผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับคันไหนถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับทุกคันตอนนี้เนี่ยที่เราจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำรีวิวแยกไปให้เรียบร้อยนะครับรีวิวแบบละเอียดนะฮะบอกรายละเอียดของตัวรถนะครับทุกๆอย่างครบถ้วนหมดนะฮะตรงนั้นคุณลูกค้าสามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube นะฮะรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับหรือว่าคลิปถัดๆไปที่กำลังจะขึ้นแนะนำคุณลูกค้าอยู่ตอนนี้นะครับยังไงก็ ขอฝากคุณลูกค้าทุกคนไว้ด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่อง YouTube ของรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเราจะมีทั้งรถเก๋งรถกระบะตัวสูงตัวเตี้ยนะครับแล้วก็พวกรถครอบครัวอะไรอย่างนี้รองรับคุณลูกค้าอยู่แล้วและก็ที่สำคัญเนี่ยในส่วนของตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยอันนั้นเรามีแบบโอ้โหเพียบเลยเพลาเดิมเพลาลอยนะฮะมาเลือกกันที่ร้านได้นะครับมันจะมีเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกระบะเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนไปครับโอเคนะครับแล้วก็คันสุดท้ายคันนี้ถือว่าเป็นแถมให้นะครับ Toyota Hilux Revo นะฮะ 2.4 ตัว E นะครับคันนี้เป็นตัว Prerunner 4 ประตูนะครับรถปี 2015 สีขาวเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของตัวที่เป็น Carry Boy แล้วก็มีตัว Max Liner ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะให้กล้องแพนให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนสำหรับรีวิวคันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการดูเต็มนะครับเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะหรือว่า คลิปที่ทิ้งไว้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวราคานะครับคันนี้จะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ด้วยเช่นกันนะครับตัวสูงที่เราดูมาเมื่อกี้เนี่ยทั้งขับ 2 ขับ 4 นะครับส่วนใหญ่เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับบางคันก็เป็นขับ 2 อยากให้เป็นออฟโรดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นขับ 4 จะเอาให้เป็นแบบออฟโรดเต็มแท่งเลยก็ได้นะครับอยู่ที่การใช้งานแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมาอัปเดตตัวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับสนใจยังไงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเข้ามาทดลองขับได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ